ใครที่ได้เครื่องตัวนี้ไปบอกเป็นเสียงเดียวเลยว่า
ใช้
ดีมากๆ
โดน
ตกจนหลงรักไปหลายคนเลยค่ะเป็นเครื่องชงแคปซูลนะคะง่ายและเติมน้ำในแทงด้านหลังแบบนั้นเลยจ้าเป็นเครื่องชงแคปซูลที่มีสี่
น้อง ใช้งาน น้อง
diapter นอกจากกาแฟแคปซูลแล้วยังสามารถชงเป็นกาแฟสดได้อีกด้วยจ้า การใช้งานก็เลือกอุปกรณ์ที่เราอยากจะชงด้วยค่ะ
ค่ะ
เลือกเสร็จก็ใส่แคปซูลแบบนี้นะคะ
ค่ะ
กดเปิดฝาด้านบนขึ้นค่ะ และใส่ diapter ลงไปค่ะงับฝาลงและกดชงกาแฟได้เลยจ้าเท่านี้เราก็ได้กาแฟที่มี
ปิด เพียง
body คุณภาพดีมี crema เต็มเปี่ยมแบบนี้เลยค่ะ ใส่แบบแคปซูลตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ใครจะมีกาแฟคั่วบดค่ะ
ค่ะ หรือ
ก็สามารถชงกาแฟสดได้เช่นกันให้เลือกใช้งานทั้งหนึ่งช็อตและสองช็อต
มี ทำ
ง่ายๆชงกินเองแบบนี้ไปเลยจ้า น้องมีชื่อว่า Cosmo Home Cafe สามารถตั้งค่าระดับน้ำได้ถึงสองระดับรีวิวจากลูกค้านะคะแน่นมากไปคุณภาพดีคุ้มค่าเกินราคา
ซึ่ง ซึ่ง
และไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลค่ะตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเธอซื้อตอนนี้แถมฟรีกาแฟแคปซูลหนึ่งกล่อง
แปะ กดสั่ง มี
เลือกรสชาติที่ต้องการได้เลยจ้ะ
Wow.